หญิงพิษณุโลกนะครับ พี่แจ็คก็ออกแลมโบใหม่นะก็ อยากมานั่งก็ได้นะครับ ก็ไม่แพงนะเช่าเท่าไหร่นะ2,000เนี่ยวันละ แต่ฉีดก่อนขึ้นก่อนให้หอมก่อน ก่อนขึ้นแลมโบนะครับ ฉีดมาดามฟินนะฮะของผู้ชายนะครับกลิ่นมูลนะฮะกลิ่นมูลนะฮะ
ไลท์
5 4 3เบอร์แล้วเบอร์แล้ว กลิ่นมาดามฟินนะฮะกลิ่นไลฟ์นะครับผมของผู้ชายนะครับเฮ้ยตัวหอมหนึ่งหญิงพิษณุโลกนะครับพี่แจ็คก็ออกแลมโบใหม่นะก็ อยากมานั่งก็ได้นะครับ สาวๆพิษณุโลกก็ตามมาได้นะครับ add IG ผมมาได้นะครับเดี๋ยวนั่งแลมโบก่อนนะรถตู้นั่งไม่ได้แล้วอันนี้ <laughs> ตัวหอมแล้วขออนุญาตขึ้นนะครับ
อันนี้ไปกับใครคะ
ไปกับพี่แอ๊กครับผม <laughs> ขออนุญาตนะครับ
แจ็คมีประกันชีวิตหรือยัง
ฮะมีประกันชีวิตหรือยัง <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ย เฮีย คิดดีหรือเปล่าวะเนี่ย ไปก่อนนะครับ
เธอมาทำให้ใจผู้ชายละลายเธอมาทำมาทำมาทำให้เราบ้าแทบตาย Smell good กลิ่นหอมเย้ายวนหัวใจ
ฉีดแล้วฉีดแล้วเจอกัน
ที่ทำให้ใจเธอวุ่นวาย
เธอเท่านั้นทำให้ใจระทวน เธอเท่านั้นทำให้ใจเสสวน เธอเท่านั้นทำให้ใจคร่ำครวญฝุ่นละมนเนื้อกาย for love ง่ายได้
เดินเข้าไปทุกที่มีแต่คนมองตามผู้ชายเดินชนกันอย่างเงี้ยไม่มีใครมองทางผู้หญิงวิ่งแต่เข้ามาถามเพราะเขาอยากลองตามให้พี่ใช้น้ำหอม